จากสถานการณ์ปัจจุบันที่ประชากรโลกมีแนวโน้มของอายุขัยที่เพิ่มขึ้น จึงทำให้มีความจำเป็นอย่างมากในเรื่องของความต้องการ การดูแลเรื่องหัวใจ และหลอดเลือดที่ต้องครอบคลุมมากยิ่งขึ้นตามลำดับ และจากปัญหาที่เกิดขึ้นนี้เอง ทางโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการยกระดับ การบริหาร และการป้องกันโรคหัวใจ รวมถึงการส่งเสริมสุขภาพ จึงเกิดเป็นสถาบันโรคหัวใจ หนึ่งในศูนย์ความเป็นเลิศทางการแพทย์ของบำรุงราษฎร์ ชูศักยภาพระดับ เวิลด์คลาส ในทุกมิติ ทางวิจัย คิดค้น พัฒนา รักษา ด้วยนวัตกรรมแห่งแรกในไทย โดยได้มีการจัดงานเปิดตัวอย่างเป็นทางการไปแล้วเมื่อวันที่ แปด มีนาคมที่ผ่านมา โดยได้รับเกียรติจากแพทย์หญิงอธิรัตน์จารุกิจพิพัฒน์ ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ กล่าวเปิดงาน ร่วมด้วยศาสตราจารย์นายแพทย์กุลวีเนตรมณี แพทย์ชำนาญการด้านอายุรศาสตร์โรคหัวใจ โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ และผู้อำนวยการสถาบันโรคหัวใจบำรุงราษฎร์ เข้าร่วมงาน พร้อมเปิดเผยถึงผลลัพธ์ทางคลินิกในการรักษาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา ให้ได้ทราบกันอีกด้วย
คิดว่าบำรุงราษฎร์แล้วก็แผนกหัวใจของเรานะฮะ เราทำเพื่อคนไข้ เราเราจะเป็น patient advocate หมายความว่าเราจะทำพยายามจะทำให้เขาดีที่สุด แล้วโดยโดยเฉพาะ ให้เขาทั้งทั้งตัวคนไข้และครอบครัว ให้เขามีความสุข แล้วเราก็เห็นความสำคัญว่าเวลาคนไข้ที่บำรุงราษฎร์ที่มาที่บำรุงราษฎร์เนี่ย นี่ทั้งทั่วโลกทั้ง expat อะไรพวกเนี้ยเขามีความหวังมาก ที่ว่าเขาจะได้การรักษาที่ดีและ และที่จะทำให้ให้เขาหายได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็น เป็น pressure ของเรา ที่จะว่าเออทำยังไงเราถึงจะให้เขาทำได้ให้หายได้ เราจะต้อง ทำให้แน่ใจว่าตัวตัวทีมของเรา เทคโนโลยีของเราแล้วการรักษาของเราเนี่ยมัน up to date แล้วก็ดีจริงๆ ซึ่งอันนั้นเนี่ยมันก็ ต้องต้อง mandate กับของเราเราจะต้องการเรียนรู้จะต้องมีการปรับปรุงทาง executive แล้วก็ administration ของบำรุงราษฎร์ก็จะต้อง ลงทุน เพื่อที่จะปรับปรุง ไปเรื่อยๆไม่ไม่อยู่เฉยๆเพราะฉะนั้นเนี่ย ทุกทุกประการที่ที่ผมพูดมาเนี่ยทาง บำรุงราษฎร์เนี่ยได้ทำทุกอย่างทำเพื่อคนไข้ ลงทุนเพื่อจะทำให้ให้ให้เก่งขึ้นเรื่อยๆเราไม่คิดว่าเราเก่งที่สุดเราจะพยายามจะว่าทำยังไงถึงจะเก่งกว่านี้ผมหวังว่านะภายใน ห้าหก ปีเนี่ย เราสามารถที่จะ ทำให้ทั่วโลกเขารู้ว่าที่บำรุงราษฎร์เนี่ย เป็น one of the best center in the world ที่ที่ผมพูดเมื่อกี้นี้ฮะคือเราจะเป็นที่เขาที่เขา ไว้ใจได้ว่าถ้ามาที่นี่แล้วเนี่ยจะได้การรักษา ที่ที่ดีที่สุดขึ้นมาครับซึ่งในตอนนี้มันก็เหมือนเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วเพราะโดยเฉพาะ ถ้า ผมจะเล่าให้ฟังหน่อยก็ได้ว่าคนไข้ตอนนี้ที่ที่มาจากทั่วโลกเนี่ยเขาก็เขาก็คิดอย่างนั้น ตอนแรก ๆ ที่เข้ามาบำรุงราษฎร์เนี่ยเมื่อ สิบ ยี่สิบ สามปีที่ปีที่แล้วเนี่ยเขาคิดว่าได้รักษาการดีเท่ากันกับกับที่อื่น แต่ว่าราคาการรักษาถูกกว่า แต่ตอนนี้ไม่ใช่อย่างนั้นแล้วแต่ตอนนี้คนเข้ามาเนี่ยเขาคิดว่าบำรุงราษฎร์เนี่ยมีมีหมอที่ดี มีการรักษาที่ดีขึ้นมา โดยเฉพาะนี่ถ้าผมจะเล่าให้ฟังหน่อยว่าตอนนี้ทั้งในอเมริกาทั้งในยุโรปเนี่ยเขาจะมีปัญหามากในเรื่องในเรื่อง healthcare ของเขา เพราะว่า เขามีการตัด budget เยอะ แล้วก็คนไข้ก็ไม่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  ไม่ประทับใจ ไม่ I'm not I'm not sure to say in Thai เพราะว่า not satisfied you know แล้วก็หมอก็ไม่ happy หมอก็ทำงานมาก แล้วก็เวลาที่จะให้กับคนไข้เวลามาก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นคนหมด หลาย ๆ คนทั้งอเมริกาทั้งยุโรปเนี่ยเขาก็จะมาหามาหากับเราที่นี่